สวัสดีครับ มีเพื่อนๆนะครับ ถามเข้ามาครับ ว่ามีโรตารี่บ่นะครับ โรตารี่เมตร 60 นี่นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ เป็นมือสอง โรตารี่โชคชัยนะครับ โชคชัยครับ นี่ ฟันก็ยังเหลือหลายอยู่เด้อครับ ใช้งานปกติ มียอยปั่นให้นะครับ มียอยปั่นให้ เมตร 60 ครับ ราคา 27,000 บาท 27,000 บาท ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ อยู่ร้านไอซ์เกษตรยุคใหม่นะครับ สาขาอำเภอกุดจับ จังหวัดอุดรธานีเหมือนเดิมนะครับ ปั่นใช้งานปกตินะครับ มีสกีนะครับ มีขาสกีให้นะครับ สองข้างเลย ขาสกีสองข้าง 27,000 ส่งฟรี 100 กิโลเมตรนะครับ ก็ฝากเบอร์โทรนะครับ เบอร์โทร 0986127295 อีกเบอร์นะครับ 0870341562 ครับ ฝากกดติดตามกันแหน่นะครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ สวัสดีครับ